ไม่ใช่ไข่ลูกเขยนะคะ วันนี้จะไข่ลูกสะใภ้นะคะ
อ๋อ วันนี้เป็นไข่ลูกสะใภ้นะครับโอ้โห
ไข่ลูกสะใภ้แต่ใช้ไข่เป็ดเลยนะคะ
ลงไปแล้วครับ
นี่ค่ะ
โอ้ สวยๆเลยครับคุณผู้ชม
นะคะ
แต่ความจริงก็คล้ายไข่ลูกเขยนะแม่เนาะ
ค่ะ คล้ายๆกันนะคะ
เพียงแต่ว่า
แต่อัน นั้น
สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้มาเจอกันตอนเช้าอีกเช่นเคยนะครับเมื่อกี้นะครับผมเห็นพัตเตอร์ตื่นไวๆแล้ว
ค่ะ
วันนี้น่าจะมา
<laughs> วันนี้ตื่นสาย <laughs> ค่ะ
หลายคลิปแล้วนะครับน้องไม่ได้มานะครับช่วงนี้แบบ
ค่ะตื่นสาย
เล่นตัวมากนี่
ค่ะ <laughs> เดี๋ยววันนี้คุณยายนึกเมนูได้นะคะ แปลกๆนะคะยังมาทำให้ลูกกิน ยังไม่เคยทำให้ลูกกินเหมือนกันนะคะเมื่อก่อนอยู่ชลบุรีนะ
อะไรครับแม่
กินประจำค่ะ มีอะไรไม่มีอะไรก็ไข่ลูกสะใภ้นะคะ
มาแล้วครับคุณผู้ชม เนี่ยครับ
<laughs> อืม
โอ้โหทาแป้งหล่อมาเลยนะครับ
ข้าวเหนียว <laughs>
เดี๋ยวนะแม่ เมนูอะไรนะแม่
คุณยายอยู่ชลบุรีคุณยายกินบ่อยนะคะ มีอะไรไม่มีอะไรก็ทำไข่ลูกสะใภ้ไปกินนะคะ ไปเวลาไปทำงาน <laughs> ค่ะ
ไข่ลูกสะใภ้
ไม่ใช่ไข่ลูกเขยนะคะ วันนี้จะไข่ลูกสะใภ้นะคะ
อ๋อ อ๋อที่นู่นก็เรียกไข่ลูกสะใภ้เหรอครับ
ค่ะ ไข่ลูกสะใภ้เหมือนกันนะคะ
อ๋อ
อ๋อ
โอ้
เขามีรถ วันนี้เขามีรถอวดอีกนะคะ
มีเพลงมาด้วยครับ <laughs> นี่มีคนอยากอวดหน่อยนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
โอ้
ค่ะ
มาครับ
นี่ค่ะ
มีอะไรมั่งครับ
แต่ถ้าเป็นไข่คุณยายจะต้องใช้ ไข่เป็ดถึงจะน่ากินนะคะ แล้วก็จะกรอบอร่อยด้วยนะคะ
อ๋อ
ถ้าเป็นไข่เป็ดนะคะ
ครับ
เนื้อเขาจะแข็ง จะมีไข่เป็ด6ฟองนะคะ น้ำมะขามเปียก6ช้อนโต๊ะนะคะ
ครับ
หอมแดงซอย5หัวนะคะ
ครับ
แล้วก็จะมีผักชีเอาไว้แต่งนิดหน่อยนะคะ อันนี้พริกทอดของคุณยายนะคะ
ความเท่
อืม
แล้วก็จะมีน้ำตาลปี๊บ3ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำปลา2ช้อนโต๊ะนะคะ นี่นะคะ
อืม
มาค่ะ เดี๋ยวคุณยายจะทอดไข่ก่อนนะคะ วันนี้เปิดแก๊สก่อนนะคะ
ทอดไข่ก่อนเลยครับ เปิดแก๊สแล้วครับ มีคนเรียกผมอยู่นะครับ <laughs>
ยายเอาน้ำมันใส่ไว้ก่อนนะคะ
ใส่น้ำมันไว้ก่อนครับ
ค่ะ
ไข่ลูกสะใภ้นะครับคุณผู้ชม
ค่ะ วันนี้คุณยายจะทำไข่ลูกสะใภ้นะคะ
แต่ผมบอกก่อนเลยครับว่าผมยังไม่เคยกินนะครับ
มาค่ะ
<laughs> วันนี้ได้ลองชิมแล้วครับ
เดี๋ยวคุณยายจะตอกไข่ใส่ถ้วยไว้เลยนะคะ ทีเดียวเลยนะคะ
เราทำกี่ฟองดีไหม
6ฟองเลยค่ะ
โอ้หกเลยเหรอ
ค่ะ
โอ้จัดไปครับ
ข้าวเหนียวไหม
หกฟองเลยนะครับ
นี่นะคะ
เอ๊ะอันนี้เหมือนเป็นเมนูแรกที่เราทำไข่เป็ดนะแม่เนาะ
ใช่ค่ะ เมนูแรกเลยนะคะ
ตอนนั้นไข่ลูกเขยแม่ก็ใช้ไข่ไก่
ใช้ไข่ไก่
อ๋อ วันนี้เป็นไข่ลูกสะใภ้นะครับโอ้โห
ไข่ลูกสะใภ้แต่ใช้ไข่เป็ดเลยนะคะ
ไข่ลูกสะใภ้ค่ะไข่ลูกสะใภ้ ไข่ลูกสะใภ้อันนั้นลูกชายอันนี้ลูกสะใภ้
ลูก
<laughs> มี
<laughs> มีการขิงกันเกิดขึ้นนะครับ
ต่อว่ากันนิดหน่อยนะคะ
ความจริงแล้วแม่กุ้งเป็นลูกสาวแม่นะครับ
แม่
แต่ตอนนี้ผมเป็นลูกรักแม่เรียบร้อยแล้วครับ
ดู
ค่ะ
ได้นะ
อันนั้นเป็นลูกช้างไปแล้วนะคะนี่นะคะ
<laughs>
คุณยายก็จะ ตอกทีเดียว6 ลูกเลยนะคะ
6 ฟอง
มาค่ะ เดี๋ยวคุณยายจะเบาแก๊สนิดนึง
นี่ใช้เป็นไฟกลางค่อนอ่อนแล้วครับคุณผู้ชม
มาค่ะ <coughs> คุณยายจะใส่ไข่ไปทีเดียว เราไม่ต้องทอดทีละใบนะคะ อันนี้เราทอดทีเดียว6ใบเลยนะคะ เทใส่ลงไปเลยค่ะ
ลงไปแล้วครับ
นี่ค่ะ
โอ้ น่าสนใจมากๆครับ
นี่นะคะ เดี๋ยวเรารอให้เขา เหลืองกรอบก่อนนะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะ
นี่พัตเตอร์มาดูด้วยนะครับ
พัตเตอร์อยากดูค่ะ พัตเตอร์อยากด
อยากกินเหรอโลกใช่ไหม
ู
ใช่ไหมครับ
พัตเตอร์อยากดูเหรอ
แล้วก็เป็นไข่ดาวก็ได้สิ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ เป็นไข่ดาวก็ได้ครับ
แบบนี้เป็นไข่ดาว
ครับผม
<laughs> โตขึ้นเยอะแล้วนะครับคุณผู้ชม
นี่นะคะ
เราเอาพริกไหมแม่
พลิกสิพลิกให้เขาเหลืองให้เขากรอบเลยนะคะแต่ให้เขาสุกให้เขาแถบนี้เขากรอบดีก่อนนะคะ
อ๋อ
แล้วค่อยพลิกอีกด้านหนึ่ง
ครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ
ถ้าเราก็
แม่ตักราดหน่อยครับ
นี่นะคะของไข่ยายก็เริ่มจะกรอบแล้วนะคะ
อ๋อแต่ก็พลิกสองด้านใช่ไหมแม่
ค่ะต้องพลิกสองด้านเลยนะคะ
อ๋อ ไข่ลูกเขยเนี่ยจะเป็นไข่ต้มเนาะ
ค่ะ
แต่ไข่ลูกสะใภ้จะเป็นไข่ดาว
ค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวคุณยายจะพลิกด้านแล้วนะคะ ชุบ นี่ค่ะ
โอ้ วันนี้สวยครับ
ได้
สวยนะคะ
ทำนิ่มๆก็ได้
ครับผม ครับผม
ทำนิ่มๆก็ได้
ก็นี่เลยค่ะ นี่ไงนิ่มๆเนี่ย หนูจะกินใช่ไหมลูก
พัตเตอร์บอกให้คุณยายทำนิ่มๆนะครับ
อยากกิน
นี่ครับ
พอแล้ว
อ๋อ หนูอยากกินนิ่มๆ นี่นะคะ ไข่คุณยายได้ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ
โอ้
นี่ค่ะ
สวยๆเลยครับคุณผู้ชม
มาค่ะ เดี๋ยวคุณยายก็จะเอาขึ้นเลยนะคะ
เอาขึ้นเลย
ค่ะ นี่นะคะ
เอาประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
พอสุกทั้งสองด้านนะครับคุณผู้ชม
ค่ะนี่นะคะ
นี่ครับ
เคน
6 ลูกเลยนะครับ
ค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวคุณยายจะใส่ หอมเจียวลงไปเลยนะคะ
พ่อมาเดินรถเคนสิ
หอมเจียวครับผม
หอมลงไปเจียว ไม่ใช่หอมเจียวนะคะ หอมลงไปเจียวค่ะ ยายพูดผิดพูดถูกนะคะ
<laughs> เอาหอมลงไปเจียว
ค่ะ นี่นะคะ
เป็นไฟกลางนะครับ
ไฟอ่อน
กลางค่อนอ่อนเลยครับ
ค่ะ เมื่อก่อนนี้คุณ ทอดแบบนี้แล้วก็ทำผัดกะเพราได้นะคะท่านผู้ชมเมื่อก่อนยายอยู่บ้านนอกอะ ไปทำไร่ทำสวนกันนะคะ
อืม
เนี่ยค่ะผัดกะเพราอร่อยมาก
โอ้โหแต่แม่มีพี่ๆเยอะเลยนะครับ
ค่ะ แม่มีพี่สาวหลายคนนะคะ
สมัยก่อนถ้าจะอยู่กันสนุกนะแม่เนาะ
3-4 คน ค่ะ
อืม
นี่นะคะคุณยายจะพอแล้วนะคะ
เนี่ยครับ
ยายปิดแก๊สก่อนนะคะ
เรียบร้อย
ค่ะ
สำหรับ หอมเจียวของเรานะครับ
หอมเจียวของคุณยายนะคะ
อืม อืมครับ เจียวนะครับ
กระทะเดิมได้เลยนะคะนี่ค่ะคุณยายก็จะใส่น้ำมะขามเปียกลงไปเลยนะคะ
น้ำมะขามเปียกนะครับ
นี่นะคะ นี่นะคะน้ำมะขามเปียก
อืม
งาม
นี่นะคะ
อืม น้ำมะขามเปียกนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ คุณยายไม่ได้เปิดแก๊สนะคะ
ตอนนี้เปิดแก๊สแล้วครับ
เปิดแก๊สนะคะ
เสียงดังรบกวนขออภัยด้วยนะครับคุณผู้ชมมีคนเห่อของใหม่นะครับ
แป๊บนึงนะคะ
วันนี้พี่ชายผมมาเที่ยวด้วยนะครับนี่ อันนี้เดี๋ยวพี่ชายผมทำช่องด้วยครับเป็นอาหารคีโตนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ช่องธรรมะนะครับ พุทธวจนะของแท้ต้องที่นี่เลยครับผม
นี่นะคะคุณยายจะเพิ่มน้ำนิดหน่อย
น้ำเปล่าครับ
ค่ะน้ำเปล่านะคะ
ใส่ไปกับ น้ำมะขามเปียก
ค่ะนี่นะคะ เดี๋ยวเวลาเราเคี่ยว
อืม
เราก็จะได้ มีน้ำหน่อยนะคะ วันนี้คุณยายจะไม่ใช้แป้งมันนะคะคุณยายจะเคี่ยวน้ำตาลกับน้ำมะขามเปียกให้เหนียวเหนียวหน่อยนะคะ
อืมแล้วที่เหลือนี่แม่
อันนั้นเดี๋ยวเอาตรงนี้เดี๋ยวเราชิมก่อนค่ะ
อ๋อเราทำไปชิมไปนะครับ
ชิมก่อนนะคะว่า เขาเปรี้ยวไหม บางทีเดี๋ยวใส่เยอะไปมันจะเปรี้ยวเกินไปนะคะ
อืม
น้ำปลาเราก็ เอาประมาณนี้ก่อนถ้าเดี๋ยวเรา
อืม
รอเขาเคี่ยวให้ ละลายแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยชิมเอานะคะว่า มันจะเปรี้ยวมันจะเค็มไหมนะคะถ้าเกิดเราใส่เยอะเกินไปเดี๋ยวมันจะเค็มนะคะเค็มด้วยเปรี้ยวด้วยจะแก้ยากนะคะ
อืม อืม
น้ำของเราก็เริ่ม เดือดแล้วนะคะนะคะ
มันเดือดแล้วครับ อื้อหือ
ว่าคุณยายจะลองชิมนิดหน่อยนะคะ
เริ่มเดือดแล้ว
ค่ะ
ลองชิมเลยครับ เป็นไงแม่
ความเปรี้ยวพอแล้วนะคะ พอแล้วค่ะประมาณนี้เลย
อืม
คุณยายจะพอแล้วนะคะ น้ำซุปน้ำราดของคุณยายก็จะออกเหนียวๆนะคะ ไม่ต้องใช้แป้งมันนะคะ
อืม
นี่นะคะ คุณยายก็จะปิดแก๊สแล้วนะคะ
อ๋อได้เท่านี้เลย
ค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ มาค่ะ
อ๋อก็คือเดี๋ยวเราราดเลยใช่ไหมแม่
ค่ะ เดี๋ยวเราจะราดเลยนะคะ
โอ้คุณผู้ชมครับเมนูง่ายๆนะครับแม่ ทำแล้วแบบดูน่ากินนะครับไข่ลูกสะใภ้นะครับ
<laughs> นี่คุณยายจะ ตัดก่อนนะคะตัดไข่ก่อนนะคะ
นะครับของจะต้องให้เลยนะคะ
เราต้องตัดเวลา
อ๋อ
เราทานเราก็จะได้ทานง่ายๆนะคะ
ยายจ้าของมันจะต้องนิ่มๆ
ครับผม
อืม <laughs> ของพัตเตอร์ต้องนิ่มๆด้วยนะครับคุณผู้ชม
มันต้องจะเอานิ่มๆเหรอคะ
<laughs>
มาค่ะ
ตัดไข่กันเลยครับ
คุณยายจะตัดไข่ก่อนนะคะ
โอ
ว้าว
้
นี่นะคะ
มันแข็งหมดเลย
ไม่แข็ง
ไม่แข็งเลยลูก
<laughs>
เอาไหมหนูเอาไหม
มีคนแอบดูอยู่นะครับ
มันแข็งแน่น
เอาไหมครับเดี๋ยว
จะ
ยาย
คุณยายตัดมาให้เอาไหม
ขอให้ คนท่านผู้ชมหน่อยนะคะ
<laughs>
อ๋อจะเอาไข่ดาวเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งถ้างั้นน่ะ
อืมเดี๋ยวตัดให้น้องหน่อยครับ
อ่ะ นี่นะคะเอานี่เลยค่ะ
<laughs>
คน
ไม่มีขอบคุณครับด้วยนะครับ
ท่านผู้ชมคนนี้เนี่ยไม่ได้หรอกค่ะ
อืม
ต้องมีหุ้นส่วนตลอดนะคะ
<laughs> พัตเตอร์เด็กน่ารักนะครับคุณผู้ชมพูดเพราะมากเลยนะครับ
เอ้ย นิ่ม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 
<laughs> อดหัวเราะไม่ได้
คุณยายก็จะตัดพอดีคำนะคะ
อืมให้แม่ตัดไข่พอดีคำนะครับ ถ้าเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับคุณผู้ชม
ถ้า มีคนอว
ช่วงนี้ไปห้ามเขาไม่ได้ครับ
ดคนขี้อวดค่ะ นี่นะคะ ถ้าเกิดเราผัดกะเพราเราก็ตัดเล็กกว่านี้หน่อยนะคะตัดให้เขาเป็นท่อนเล็กๆๆๆแล้วเรา
<laughs> อืม
นี่นะคะ นี่นะคะ
อืมนี่ครับเรียบร้อย
นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
แบบเนี้ยพอดีคำ
ค่ะ
อืม
นี่นะคะ
ตัดไข่นะครับ
นี่ค่ะ มาค่ะ ยายก็จะโรย หอมเจียวลงไปเลยนะคะ
หอมเจียวครับ แต่ความจริงก็คล้ายไข่ลูกเขยนะแม่เนาะ
ค่ะ คล้ายๆกันนะคะ
เพียงแต่ว่า
แต่อันนั้นข้าวต้มอันนี้เราทอด
เออเขาต้มแล้วทอด
นะคะ นี่ค่ะ
อืม
มาค่ะ เดี๋ยวคุณยายจะ
หอมมากเลยครับคุณผู้ชม
ราดน้ำซอสแล้วนะคะ
เหมือนทำง่ายกว่าไข่ลูกเขยอีกนะแม่เนาะ
นี่ค่ะ
แม่ราดน้ำซอสแล้วครับ
ไม่เอาครับ
อื้อหือ
ไม่ต้องก็ได้
สีสันน่ากินนะครับคุณผู้ชมดูนี่ครับ อืม หิวข้าวเลยครับแม่ อ๋อแม่วางพริกอีกทีนะครับ ช่วงนี้ดูแบบแม่ละเมียดจัดจานมากเลยครับคุณผู้ชมลองสังเกตช่วงหลังๆมานี้นะครับ
นี่นะคะเป็นอันเสร็จแล้วค่ะ
ครับผม
ไข่ลูกสะใภ้ของคุณยาย
เรียบร้อยแล้วครับผม ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ ไข่ลูกสะใภ้สูตรของแม่นะครับ พร้อมชิมแล้วครับคุณผู้ชม
มาค่ะอันนี้คุณยายชิมได้อยู่นะคะ
พัตเตอร์เพิ่งเดินออกไปนะครับไม่รู้ไปไหนครับคุณผู้ชม
นี่นะคะ นี่ค่ะ
ไข่ลูกสะใภ้นะครับ
คุณยาย
น่าสนใจมากเลยครับแล้วดูสีสันนะครับ
นี่ค่ะ คุณยายขอชิม
น่ากินมาก
นี่นะคะ
พอเคี้ยวได้อยู่มั้งแม่
ค่ะนี่ค่ะ
<laughs> ช่วงนี้ต้องให้แม่กินอะไรอ่อนๆหน่อยนะครับ เป็นไงครับรสชาติ
อร่อย จะออกเปรี้ยวนิดเค็มหน่อยแล้วก็หวานด้วยนะคะหวาน น้ำตาลมะพร้าวนิดหน่อยนะคะไม่หวานเจี๊ยบนะคะ ต้องเอาสามรสนะคะถ้าทำไข่ลูกเขยลูกสะใภ้แต่ต้องเอาสามรสเอาเค็มนิดนึงหวานนิดนึงเปรี้ยวนิดนึงจะเข้ากันนะคะ
แล้วถ้าเทียบกับไข่ลูกเขยแล้วแม่คิดว่าไง
ไข่ลูกเขยเราก็ต้อง มัน แม้ว่ามันก็จะคล้ายๆกันแต่ค่ะแต่อันนั้นอ่ะจะเป็นต้ม
คล้ายๆกัน
แล้วอันนี้ จะตักแล้วเวลาตักแล้วมันจะเหนียวกว่ากันเพราะว่าไข่ต้มเราเอาไปทอดแล้วมันจะเหนียว
อ๋อ
ค่ะอันนี้เรากินง่ายกว่า
นี่ครับคุณผู้ชมดูสีสันหน้าตานะครับเหมาะมากเลยครับ มาชิมกันเลยครับผม
ค่ะมาค่ะ
มาครับคุณผู้ชมไข่ลูกสะใภ้
<laughs> อันนี้ไข่ลูกเขยนะคะ
<laughs> แปลกดีนะครับ
<laughs> มาค่ะ
นี่ครับ ต้องกินกับหอมเจียวนะแม่เนาะ
ค่ะกินกับหอมเจียว
นี่ครับ
ถ้าเราอยากเผ็ดเราก็กินกับพริกทอด นี่นะคะ คุณยายกินได้อยู่
เอาหอมน้ำมะขามเปียกแล้วก็มีกลิ่นน้ำตาลมะพร้าวอ่อนๆด้วยนะครับคุณผู้ชม
ใช่ คุณยายก็จะขย่องขย่ำกลืนเลยค่ะอร่อย
เขาเรียกว่าขย้องขย่งแล้วก็เตะเข้าโกเลย
<laughs>
ผมว่าเปรี้ยวกำลังดี
ใช่รสชาติพอเหมาะเลยอ่ะ
ออกหวานขึ้นมา
หวานนิดๆเค็มหน่อยๆเปรี้ยวหน่อยๆหอม
เหมาะดีนะครับคุณผู้ชม มันจะทำง่ายกว่าไข่ลูกเขย
ค่ะ
เนาะมันเนาะ
ไข่ลูกเขยเราต้องเอาไปต้มแล้วก็เอามาทอดเวลาทอดแล้วมันจะกระเด็น ไข่
อ๋อ
ใช่
ที่เราเคยทำอ่ะมันจะปุ๊บปะปุ๊บปะออกมา
ใช่ใช่มันจะกระเด็นใช่ อันนี้ไม่ต้องกลัว
แบบนี้ก็ทีละ6 ฟองเลยครับคุณผู้ชมกินทั้งครอบครัวได้เลยนะครับ
เราตีไข่เสร็จแล้วเราเท ตอกไข่ทีเดียว5 ใบ6 ใบแล้วก็เททีเดียวเลยนะคะแล้วก็มาตัดเอาได้ค่ะ
แล้วปรุงน้ำซอสแบบของแม่เนี่ยครับโอเคเลยนะครับคุณผู้ชมลองไปทำดูเลยนะครับ
ค่ะ
สำคัญคือเราต้องระวังเรื่องน้ำมะขามเปียกเยอะไป
ค่ะค่ะเรา ท่านผู้ชมทำแล้วก็ชิมเอานะคะว่ามันอย่าให้มันเปรี้ยวมากนะคะถ้าเปรี้ยวมากมันจะไม่อร่อยนะคะ
อร่อยกลมกล่อมครับลองไปทำกันดูนะครับไม่ยากด้วยนะครับไข่ลูกสะใภ้
ค่ะ ถ้า ใครท่านผู้ชมชอบเผ็ดก็ กินพริกตรงนี้ได้เลยนะคะที่ยายทอดไว้
จับกัดเลย
<laughs> จับกัดเลยนะคะค่ะ
โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะพัตเตอร์น่ายังไม่มาครับไปโรงเรียนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ไปโรงเรียนแล้วนะคะ
แม่เขาไปส่งแล้วครับวันนี้
ค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ
ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมค่ะวันนี้ ไข่ลูกสะใภ้แสนอร่อยของคุณยายนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามเพจให้น้องด้วยนะคะ
ครัวบ้านนอก
<laughs>
เว้นวรรคกลางบ้านอีกที
อย่าลืมติดตามกดติดตามให้น้องด้วยนะคะครัวบ้านนอกกลางบ้านนะคะช่วยติดตามให้น้องด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ
บ๊ายบาย